สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอนิยายเสียงจีนอันดับหนึ่ง ที่นี่คือโลกของนิยายเสียงจีนที่จะพาท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดเข้มข้น ปิดตาแล้วเปิดใจ พร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปในดินแดนแห่งถ้อยคำ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
บทที่ สิบเจ็ด ไม่ยอมให้ใครรังแกง่ายๆ แคกแคก แคกแคก คุณพระคุณเจ้าช่วย นั่นมันไม่ใช่นายทุนใหญ่หรอกเหรอเนี่ย ซูหลันเองพยายามกลืนน้ำลายลงคอจนเกือบสำลัก จางต้าจุนดูถูกท่าทีงกงกเงื่อนเงื่อนของเธอ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ นายทุนอะไรกัน นั่นมันเรื่องในอดีตไปแล้ว ได้ยินว่าทางใต้บางที่ พวกเจ้านายใหญ่ๆเขามีรายได้เป็นล้านๆเลยนะ มีเงินในมือถึงจะเป็นของจริง เป็นแค่หัวหน้าวงเล็กๆก็รวยขนาดนี้ ถ้าแกได้เป็นหัวหน้าวงจริงๆแล้วก็ เราก็จะได้มีชีวิตแบบบ้านสองชั้น มีไฟ มีโทรศัพท์ แถมยังซื้อรถได้อีกคันด้วย ซูหลันอิงเปิดโลกใบใหม่ทันที หลายวันมานี้เธอเดินเตร่เตร่อยู่ตามถนนในเมืองชิงโจว เห็นอะไรก็แปลกหูแปลกตา อยากซื้อไปซิทุกอย่าง คนที่นี่รวยจริงอะไรจริง พวกที่ขับรถเก๋งบนถนนนั่นก็หล่อเท่ดูดีไปหมด หลายบ้านอยู่บ้านสองชั้น ผนังด้านนอกติดกระเบื้องสีขาวมันวาว สะอาด สวย ไม่เหมือนบ้านเกิดเธอ ที่ชาวบ้านพากันหน้าดำคร่ำเครียดทำไร่ทำนา วันไหนปีไหนเกิดภัยพิบัติ ก็แทบจะไม่มีข้าวกินด้วยซ้ำ จะมีแต่บ้านผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นแหละที่ชีวิตสุขสบายหน่อย แล้วก็พี่ชายของเธอที่สอบติดมหาวิทยาลัย ได้กินข้าวสินค้าบริโภคภัณฑ์หรือปันส่วนของอำเภอ แค่นี้แหละ ตอนพี่ชายคนโตยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตที่บ้านก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่เลย จางต้าจุนเองก็ถูกจินตนาการของซูหลันเองดึงดูด เขารู้สึกว่าเป้าหมายการเป็นหัวหน้าวงนั้นช่างห่างไกลนักในบางครั้ง แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าหัวหน้าวงนั้นอยู่แค่เอื้อม ไกลเอื้อมเท่านั้น ความหงุดหงิดในใจทำให้เขาอดไม่ได้ ที่จะพลิกตัวขึ้นคร่อมซูหลันอิงอีกครั้ง เมื่อกี้ปรนนิบัติแกจนสุขสบายแล้ว คราวนี้ถึงตาฉันบ้างแล้ว อาหารเช้ากับบทสนทนาที่หนักอึ้ง เช้าวันรุ่งขึ้น คุณย่าซูตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้าด้วยตาดำคล้ำ เธอไม่ได้นอนไม่หลับพลิกตัวไปมาแบบเมื่อคืนมานานแล้ว ส่วนซูหลีก็หลับไม่สนิท ฝันร้ายตลอดคืน ไม่ใช่ฝันร้ายที่น่ากลัว แต่เป็นฝันร้ายที่น่าขยะแขยง รายละเอียดในฝันเมื่อคืนยังคงชัดเจน จนกระทั่งท้ายที่สุดในฝัน เธอก็เตะพวกคนเลวไปสองสามครั้ง แล้วก็เตะขาตื่นขึ้นมา ส่วนกู้ไฟหานกลับหลับสบายจนฟ้าสาง ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เขาไปตักน้ำล้างหน้าล้างตา แล้ววิ่งสองเก้าสามเก้าไปที่ลานบ้านด้านหลัง คุณย่าซูถึงแม้จะอายุมากแล้ว แต่หูยังดี ได้ยินเสียงฝ่าเท้าก็หันกลับมา แล้วก็ชี้ไปที่หม้อเล็กๆข้างตัว ตื่นแล้วเหรอ กำลังต้มโจกใกล้เสร็จแล้ว คุณย่าซูต้มโจกผักรวม ตั้งแต่สองยายหลานเริ่มค้าขายเล็กๆน้อยๆ พอมีเงินเหลือ เธอก็ยอมซื้อของดีๆมาให้หลานสาวกิน ข้าวเจ้าขาวๆกับข้าวฟ่างสีเหลืองทอง ผสมกับผักสดหลายชนิดต้มรวมกัน แค่ได้กลิ่นก็ชวนให้เจริญอาหาร กู้ไฟหานสูดหายใจเข้าลึกๆ คุณย่าครับ โจกหอมจริงๆครับ ซูหลีกำลังสับใบผักเตรียมจะโรยลงในเล้าไก่ ดูท่าว่าเธอจะมองใบผักเหมือนศัตรู เวลากำลังสับก็มีเสียงดังปังปังราวกับอยากจะสับใบผักให้เป็นชิ้นๆ คุณย่าซูยกไข่ตุ๋นสองถ้วยมาวางตรงหน้า โรยซีอิ๊วและน้ำมันเสียเล็กน้อย กลิ่นหอมฟุ้ง เธอยกถ้วยมาวางตรงหน้าทั้งสองคน แล้วก็พูดกับกู้ไฟหานว่า กินเยอะๆ จะได้บำรุงร่างกายนะ ซูหลียังไม่ทันพูดอะไร ก็เห็นกู้ไฟหานยกถ้วยไข่ตุ๋นขึ้นมา ตักไปใส่ในชามของคุณย่าซูอย่างรวดเร็วสองสามช้อน คุณย่าครับ คุณย่าก็กินเยอะๆนะครับ คุณย่าซูเห็นเขาเป็นเด็กดีมีมารยาทแบบนี้ ใบหน้าที่เคยเศร้าหมองก็ในที่สุดก็เผยรอยยิ้มออกมาบ้าง ซูหลีชิมไข่ตุ๋นไปคำหนึ่ง คิดอยู่ครู่หนึ่งก็พูดขึ้นว่า คุณย่าคะ กินข้าวเสร็จ หนูจะไปแจ้งความที่โรงพักค่ะ จางหงปิงต้องไม่ยอมจบง่ายๆแน่ๆ หนูคิดดูแล้วค่ะ เรื่องนี้ถ้าอยากให้จบจริงๆ ต้องพึ่งกฎหมายของรัฐเท่านั้นค่ะ คุณย่าซูลังเลอยู่นาน แล้วก็พึมพำออกมา โรงพักจะจัดการที่บ้านเราได้หรอ จางหงปิง นี่คือการข่มขู่บังคับ ซูหลันเองกับฉางเฟิ่งเอ๋อ ก็เข้าข่ายการค้ามนุษย์ ซึ่งทั้งหมดเป็นการก่อกวนความสงบเรียบร้อย แน่นอนว่าโรงพักต้องจัดการค่ะ คุณย่าซูได้ยินชื่อซูหลันอิงอารมณ์ก็ดูซึมลงอย่างเห็นได้ชัด ซูหลีไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้ คุณย่าคะ หนูแค่ไปแจ้งความที่โรงพักเท่านั้นเอง จะจับพวกเขาหรือไม่ก็ต้องรอดูกันอีกที <sighs> พูดถึงตระกูลจางแห่งหมู่บ้านเปยจูเลอร์นะนะ ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยดีกว่า แต่ก็ปล่อยให้จางหงปิงเข้ามาฟันคนง่ายๆไม่ได้นะคะ ซูหลีตาแดงก่ำเล็กน้อย ชาติที่แล้วเธอเจอเรื่องแย่ๆมามากมายทั้งความเครียดจากการทำงาน การถูกใส่ร้าย การถูกกดดัน การถูกรังแกในที่ทำงาน แม้จะลำบากและเหน็ดเหนื่อย แต่สุดท้ายเธอก็ประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเอง แต่ไอ้บ้าครั้งเมื่อคืนนั่นน่ะสิ มันบ้าคลั่งอยากจะเอาชีวิตเธอเลยนะ ถ้าเมื่อคืนไม่มีกู้ไฟหานอยู่ด้วย เธอกับคุณย่าจะรอดชีวิตมาได้ไหมก็ยังยากจะพูดเลย เธอไม่ได้คิดจะยอมให้ตัวเองถูกรังแกง่ายๆ โดยเฉพาะบ้านนี้มีเธอและคุณย่าสองคนยายหลานเท่านั้น ถ้าเธอเป็นคนอ่อนแอสักหน่อย อาจถูกไอ้บ้าคลั่งนั่นกลืนกินเป็นทั้งเป็นก็ได้ สรุปความรู้สึกของเธอได้ง่ายๆว่า คนไม่รุกรานฉัน ฉันไม่รุกรานคน ถ้าคนรุกรานฉัน ฉันจะจัดการมันให้ตาย คุณย่าซูถอนหายใจ หนูไม่รู้หรอก ตระกูลจางนั่นทั้งดื้อดึงและใจร้าย ถ้าไปล่วงเกินพวกเขา ฉันกลัวว่าแม้แต่ตำรวจจะจัดการจางหงปิงได้ ก็ไม่อาจหยุดการแก้แค้นของพ่อเขาได้หรอก คุณย่าครับ กู้ไฟหานที่เงียบอยู่นานเอ่ยขึ้น คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเป็นเพื่อนซูหลี แถมถึงไม่ได้จับจางหงปิง อย่างน้อยก็ต้องให้ตำรวจรู้เรื่องนี้ จะได้ปกป้องเธอไม่ให้ถูกรังแกในอนาคต คุณย่าว่าไหมครับ เขากล่าวความคิดเห็นของตัวเองออกมาอย่างใจเย็น ซึ่งมีเหตุผลน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดของซูหลี คุณย่าซูตะลึงไปครู่หนึ่ง ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ในที่สุดก็พยักหน้า ลูกเอ้ย ลำบากเธอจริง มาบ้านเราแค่ขอยืมที่พัก ไม่คิดว่าจะต้องมาวุ่นวายด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณย่าสบายใจได้เลยครับ รีบกินข้าวเถอะครับ กูไฟหานคีบผักดองใส่ในชามของคุณย่าซู ซูหลีเบะปาก ไอ้หมอนี่ทำตัวเหมือนหลานที่แสนดีกว่าเธออีก มุ่งหน้าสู่โรงพัก กูไฟหานกินข้าวเสร็จอย่างรวดเร็ว ถามทางไปโทรศัพท์สาธารณะ แล้วกลับมาในอีกประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา ดูท่าทางเขาสบายใจขึ้นเยอะ ซูหลีวางถั่วลิสงที่กำลังแกะอยู่ลง ปัดฝุ่นบนมือ แล้วก็ยิ้มเล็กน้อย ไปกันเถอะ สีหน้าของเธอสงบราวกับไม่ได้กำลังจะไปโรงพัก แต่กำลังจะไปเลือกซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ห้างสรรพสินค้าซะอีก กูไฟหานอดไม่ได้ที่จะมองเธออีกครั้ง ภายใต้รูปลักษณ์ที่บอบบางของเด็กสาวคนนี้ กลับมีความแข็งแกร่ง และมีชีวิตชีวาที่อธิบายไม่ได้ซ่อนอยู่ ทั่วทั้งร่างของเธอเผยให้เห็นถึงความรู้สึกที่ว่า แม้จะเคยลิ้มรสความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของโลกมาแล้ว แต่กลับไม่รู้จักรสของความโศกเศร้าในโลกเลย ความก้าวร้าวที่สงบและผ่อนคลายนี้ ได้หลอมรวมอยู่ในตัวซูหลี จนกลายเป็นแรงดึงดูดที่ละเอียดอ่อนที่ทำให้เขาหลงไหลโดยไม่รู้ตัว ไป กู้ไฟหานตั้งสติตอบรับอย่างรวดเร็วแล้วตามซูหลีขึ้นรถไป ซูหลีตรงไปที่โรงพัก ตำรวจที่รับเรื่องเป็นตำรวจวัยกลางคนกับชายหนุ่มที่เพิ่งเริ่มงานอีกคนหนึ่ง หลังจากอธิบายจุดประสงค์ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทั้งหมดอย่างละเอียด แล้วนำเคียวที่จางหงปิงทำหล่นไว้มาเป็นหลักฐานด้วยสองมือ พร้อมกันนั้น เธอก็ไม่ละเว้นญาติพี่น้อง เล่าเรื่องที่ซูหลันอิงกับฉางเฟิงเอ๋อแอบไปมั่นกับตระกูลจาง และพยายามค้ามนุษย์โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเธออย่างชัดเจน เธอกล่าวเรื่องราวได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะคำพูดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเธอมาหลายครั้ง เมื่อพูดถึงช่วงที่เธอและคุณย่าต้องพึ่งพากัน อยู่โดดเดี่ยวอ้างว้าง และถูกผู้อื่นกลั่นแกล้ง เธอก็แสดงได้อย่างเข้าถึงบทบาทเลยทีเดียว โอ้โห คุณหมอซูหลีของเรานี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะเนี่ย นอกจากจะเด็ดขาดและกล้าหาญแล้ว ยังมีไหวพริบและฉลาดหลักแหลมอีกด้วย ส่วนคุณชายกู้ไฟหานเนี่ยก็ดูท่าจะตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจังซะแล้วล่ะค่ะ การที่ซูหลีตัดสินใจใช้กฎหมายจัดการกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ ถือเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของเธอเลยนะคะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อพวกเขาไปถึงโรงพัก โปรดติดตามต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หอนิยายเสียงจีนอันดับหนึ่งกันด้วยนะคะ